WilliamEst นะครับผม WilliamEst มา คนเดียว
สวัสดีครับ มอส
มอส
ดีน
ดีน
ดื่มอะไรดี อย่าเสียเวลาเลย
อุ้ย ใจเย็นก่อน
ขอไอจีได้ไหมครับ
<laughs> โอ้ โอ้โห
ผิดตรงไหนยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนใครซะหน่อยมันมีคนเข้ามาพร้อมกันถ้าไม่คุยทุกคนน่ะก็มีสิทธิ์พลาดที่จะได้เจอคนที่ใช่ปะวะ
ธงแดงจัดจ๋า แล้วคนนี้ก็ต้องธงเขียวแล้วไหม
ผมไม่ชอบผู้หญิง
อ้าว
งั้นขอไอจีได้ไหมครับ ไม่ชอบคุณด้วย
โอ้ย
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
อ๋อ
ก็ไม่ต้องเสียเวลาไหม
โอเค คนหนึ่งแบบว่า
ตอนจบแล้วอ่ะ
ใจร้อนคนหนึ่งใจเย็นหรือเปล่า
มึงจะใจร้ายกับใครก็ช่างเถอะ
อ่ะก็ธงแดงทั้งคู่
จนป่านนี้ไอ้ปันเลยชอบกูอีกเหรอวะประเด็นคือมันเป็นเพื่อนไงถ้ากูเหี้ยกับมันเหมือนที่กูทำกับคนอื่นนะมันก็เสียดายมิตรภาพปะวะ
งั้นมึงลองเดทกับใครสักคนดู ปันจะได้ตัดใจจากมึงไง เอาหน้ามึงจีบคนทีเป็นร้อย จีบเพิ่มอีกสักคนมันจะเสียหายตรงไหนวะ
ถูก
จีบได้ปะ
จีบได้ไหม
กล้าก็ลองดูดิ
มันธงแดงจริงจังมากเลยอ่ะ
กติกาคือ จะเจอกันแค่ตอนที่เราอยากเจอ จะตอบแชทก็ต้องไม่อยากตอบ แล้วถ้าเกิดว่า คุยคุยกันไปแล้ว ได้คำตอบว่าไม่ใช่ ก็แยกย้ายดิ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อ่ะ you know William
สำคัญคือมึงต้องทำให้ไอ้ปันมันเชื่อจริงๆนะเว้ย ว่ามึงกำลังเดทกับไอ้ดีนจริงๆ เพราะงั้นมึงต้องเก็บนิสัยเหี้ยๆไว้ที่บ้านแล้วเปิดใจซะ แล้วมึงฟังกูนะไอ้ดีน ถ้ามึงอยากจะจีบไอ้มอสให้ติด มึงต้องทำให้มันรู้สึกสบายใจว่า
เดี๋ยวนะ อันนี้คือเสียงบาร์โค้ดปะ <laughs> อันนี้คือหมายความว่าตัวละครบาร์โค้ดเป็นเป็นคนที่ปั่นใช่ไหมหมายถึงว่า <laughs> เป็นคนที่ปั่นให้สองคนนี้จีบกันใช่ปะ ใช่ไหมพอเข้าใจถูกใช่ไหม
มึงไม่ใช่คนเหี้ย
ตกลงเราเป็นอะไรกันวะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
กูน่ะให้มึงไปลองเดทกับมันเฉยๆ แต่กูไม่ได้ให้มึงไปรักมันนะเว้ย
หรือมันเป็นเพราะว่าบางครั้งเราดันไปรักคนที่เราไม่ควรรักวะ
งั้นมึงพอจะเปิดใจให้กับคนที่มันคู่ควรได้ปะล่ะ
นี่เลย นี่เลยคนที่เริ่มต้นทุกอย่าง ตัวละครบาร์โค้ดเลย
หรือบางที ความรักมันก็บ้าแบบนี้แหละ
ตกลงมึงชอบไอ้ดีนจริงๆเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าวิลเลียมยิ้มสวยมากเลยอ่ะ You Maniac อุ้ย
เฮ้ย แป๊บนึง ฮัลโหล
มันขัดใจ
ปันยังคู่กูแล้วว่ะ
ฮะ
มึงไม่ต้องฝืนใจเด็กกับไอ้ดีนแล้วก็ได้นะ
เขาไม่ฝืนแล้วครับใครไม่ฝืนแล้ว
เออโอเค หลงว่า
ไอ้ดีนกูจีบปันติดแล้วนะเว้ย มึงไม่ต้องคุยกับไอ้มอสแล้วก็ได้นะ
อ่า ต่อวะ อืม
เฮ้ยทุ่งเด็กแม่โอ้โหกูชอบวิลเลียมแบบนี้นะเอาขอโทษทีนะแต่กูชอบวิลเลียมแบบนี้นะทุกคน ผมชอบวิลเลียมแบบนี้นะครับคือแบบว่าเป็นธงแดงที่แบบ ธงแดงธงแดงอะธงแดงที่แบบแดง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  แดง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 กินจ้านะแดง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 แบบนี้แหละเด้งจัดจัดเด้งแบบเด้งเป็นร้อยวิก็ไม่เป็นไร ดี เราดูนะ ทุกคนรอดูเลยนะธงแดงทั้งคู่เมื่อธงแดงทั้งคู่จะรักกันเป็นยังไง รู้เลยว่า คนที่ดูอ่ะคนที่เจ็บเราเองคนดูเอง เราดู